พระเยซูทรงอธิบายกำแพงวงแหวนอุปมาของคริสตจักรคริสเตียน พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าหากเจ้าพิจารณากำแพงวงแหวนของเราให้ลึกซึ้งขึ้นอีกสักนิด เจ้าจะเห็นว่าไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว หากแต่มีเส้นทางมากมายเริ่มต้นจากขอบด้านในของพื้นที่นั้น ม้วนเวียนเข้ามาข้างในเคียงกัน มุ่งสู่เต็นท์ที่ปิดไว้ หากเจ้ามองให้ลึกยิ่งขึ้น เจ้าจะพบว่าเส้นทางทั้งหมดนี้ถูกจัดวางไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งไม่มีเส้นใดเลยที่สามารถไปถึงข้างในสู่เต็นท์ได้ กระนั้น ณ ปากทางเข้าสู่ภูมิประเทศอันเด่นชัดนี้ กลับมีถ้อยคำว่า ผู้ใดพบทางที่แคบที่สุด และดำเนินไปตามทางนั้น โดยไม่หันเหไปยังทางเบี่ยงอื่น เขาจะไปถึงเต็นท์ได้โดยไม่ผิดพลาด ที่ซึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่กำลังรอเขาอยู่ ทางเวียนแปลกประหลาดนี้มีความหมายว่าอย่างไร เราจะไม่ให้คำตอบแน่ชัดในตอนนี้ เจ้าจะเข้าใจเองเมื่อได้เพ่งพินิจมันอย่างถี่ถ้วน เพราะฉะนั้นจงสังเกตสนามเด็กเล่นอันดูโง่เขลาแต่เปี่ยมด้วยความหมายนี้ให้ละเอียดเถิด ดูเถิด ไม่ว่าเส้นทางใดที่เริ่มต้นและเวียนเข้าสู่ศูนย์กลาง เจ้าจะพบว่ามีหัวหน้าทางคนหนึ่งประจำอยู่ พร้อมทั้งผู้กำกับเส้นทางและผู้ช่วยมากมาย ดูหน้าตาของพวกเขาสิ ต่างก็เคร่งขรึมและจริงจังเป็นพิเศษ บนกำแพงกว้างนั้น เจ้าจะเห็นผู้คนชายหญิงจำนวนมหาศาล ดูเถิด ณ จุดเริ่มต้นของเส้นทางหนึ่ง บรรดาผู้มีความเห็นร่วมกันต่างยกย่องและประกาศว่า หัวหน้าทางของตนคือคนเดียวที่ถูกต้อง โดยกล่าวว่าทุกคนมาทางนี้เถิด ทางเดินเส้นนี้คือทางเดียวที่ถูกต้อง ที่เจ้าจะไปถึงทางเข้าสู่เต็นท์ และเมื่อเข้าไปแล้วเจ้าจะพบกับขุมทรัพย์อันประเมินค่าไม่ได้ที่รอเจ้าอยู่ แต่ดูเถิด หัวหน้าทางอีกคนหนึ่งก็ร้องเรียกผู้คนโดยกล่าวว่า อย่าให้พวกท่านหลงเชื่อไป ทางเรานั้นเก็บค่าทางน้อยกว่ามาก เพราะเส้นทางของเรานั้นเก่าแก่ที่สุด และด้วยเหตุนี้จึงได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว มีผู้คนมากมายนับพันที่ได้เดินทางมาถึงเต็นท์นี้แล้ว และได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา หัวหน้าทางคนแรกลุกขึ้นทันที คัดค้านอย่างรุนแรง และเตือนแขกอย่างเร่งด่วนว่า อย่าได้ตกหลุมพรางของหัวหน้าทางคนที่สอง ผู้นำพาไปในทางหลอกลวงนั้น หัวหน้าทางคนที่สองโกรธจัดต่อต้านถ้อยคำหมิ่นประมาทนั้น และร้องเสียงดังกึกก้องว่า ข้ามิได้พูดว่าท่านต้องมา ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเลือกด้วยอิสระว่าจะเดินบนทางของข้าหรือไม่ เพราะข้ารู้ดีว่าเส้นทางของข้าคือทางที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นทางเดียวที่ถูกต้อง ด้วยเหตุนั้น ข้าจะลากเจ้ามาทางนี้ด้วยผมของเจ้าเอง มันน่าเศร้ายิ่งนักที่ต้องบังคับให้ผู้โง่เง่าเช่นเจ้ารับความสุขอันไม่อาจพรรณนานี้ได้ หัวหน้าทางคนแรกลุกขึ้นอีกครั้ง และร้องเสียงดังกว่าเดิมว่าถ้าเช่นนั้นก็จงตามเพื่อนบ้านของข้าไปเถิด แต่เจ้ากลับไม่รู้เลยว่าเส้นทางของเขานั้นนำไปสู่เหวลึกที่ซ่อนอยู่ใกล้เต็นท์ที่ซึ่งผู้ใดก็ตามที่เดินทางบนเส้นทางนั้นจะต้องตกลงไปสู่ความพินาศโดยไม่อาจเลี่ยงได้ แต่ดูเถิด ยังมีผู้นำทางอีกผู้หนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ เขาไม่ส่งเสียงอื้ออึงใด ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความสุภาพอ่อนโยนและเมตตา แขกผู้มาเยือนจึงถามเขาว่าเหตุใด เขาจึงแสดงสีหน้าเช่นนั้น และมีเรื่องราวใดเกิดขึ้น หรือเขาตอบด้วยถ้อยคำอ่อนน้อมและสุภาพว่า ใครบ้างเล่า จะไม่เศร้าใจ คนยากไร้เหล่านี้ล้วนเดินผิดทาง ส่วนทางสายนี้เพียงสายเดียวเท่านั้นที่ถูกต้อง นำตรงไปยังทางเข้าสู่พลับพลา ข้ามิได้เรียกร้องให้ท่านมา แต่เมื่อท่านได้ทดลองเส้นทางทั้งหลายแล้ว และพบว่าความพยายามอันว่างเปล่าและปราศจากปัญญานั้นไม่ก่อผลใดเลย ท่านก็จะพบว่าตนเองมายืนอยู่บนหนทางของข้าโดยไม่รู้ตัว ข้าขอกล่าวอีกว่า ข้าเองก็มิได้อนุญาตให้ผู้ใดมาเดินบนหนทางนี้ เพราะนั่นจะทำให้ผู้นำทางเจ้าเล่ห์ซึ่งอยู่หลายรอบเกิดความอิจฉาริษยา แต่เมื่อใดที่ใครคนหนึ่งมั่นใจแน่ชัดแล้วว่าเขาถูกลวงให้หลงทาง เมื่อนั้นเขาจะมาหาข้าโดยไม่ลังเล และยินดีจ่ายค่าทางที่สูงลิ่ว หากเพียงแต่ข้ายอมเปิดหนทางนี้ให้แก่เขา ดูเถิดผู้นำทางคนที่สี่เหลือบมองเพื่อนบ้านของตนด้วยสายตาเจ้าเล่ห์เขย่าศีรษะและกล่าวขึ้นในที่สุดว่าเชิญเถิดผู้ใดหัวเราะเป็นคนสุดท้ายย่อมหัวเราะได้นานที่สุด เขาหันไปพูดกับผู้ช่วยว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงละทิ้งแขกเหล่านี้เสีย ปล่อยให้พวกเขาทำตามใจชอบเราไม่จำเป็นต้องเชื้อเชิญใครจงปีนกำแพงออกไปภายนอกแล้วไปจับพวกเขากลับมาเมื่อใดที่คนเขาเหล่านั้นถูกพามาจากภายนอกเราจะมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่แสวงหาหนทางอื่นใดอีกและจะเดินแต่เพียงบนเส้นทางของเราเท่านั้น เราจะตั้งธงป่าวประกาศว่า หนทางเดียวที่ถูกต้องสู่จุดหมายของท่านอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วปลาตัวโตทั้งหลายก็จะเป็นของเรา แต่จงมองให้ไกลออกไปอีกยังมีอีกหนึ่งเส้นทางซึ่งแคบยิ่งนักและดูเหมือนจะทรุดโทรมสิ้นดีผู้นำทางของเส้นทางนี้นั่งอยู่ที่ทางเข้าโดยไม่ใส่ใจผู้ใดเลยผู้ช่วยเพียงไม่กี่คนของพระองค์ก็ดำเนินตามแบบอย่างนั้นด้วยดูเถิดแขกจำนวนไม่น้อยแอบมาหาพระองค์อย่างเงียบๆพลางถามว่า เส้นทางของพระองค์เป็นเช่นไรหรือ พระองค์มิได้ตรัสสิ่งใดเลยนอกจากคำพูดเพียงประโยคเดียวว่า หนทางของเรานั้นเป็นพยานให้ตนเองใครที่ปรารถนาจะเดินในทางนี้ก็จะประจักษ์แก่ใจตนเองว่าทางนี้จะนำเขาไปถึงจุดหมายหรือไม่ ถ้อยคำลึกลับและเป็นความลับนี้ทำให้หลายคนงุนงง และแขกจำนวนมากก็เริ่มติดตามพระองค์ พวกเขาถามพระองค์ถึงราคาค่าบริการพระองค์ตรัสว่ามิได้มีราคาค่าบริการใดๆแต่ผู้ใดประสงค์จะเดินบนเส้นทางนี้ต้องยอมสละทุกสิ่งที่ตนมีเพราะเขาจะได้รับกลับคืนทั้งหมดแต่ตัวข้านั้นมิได้ต้องการสิ่งใดเลย เงื่อนไขนี้ทำให้แขกผู้สนใจลังเลใจและก็กลับไปยังกำแพงทีละคนอย่างเงียบๆ แต่ดูเถิดข้างเคียงกับเส้นทางนี้ยังมีเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางผู้นำทางเป็นชายแก่ขี้หงุดหงิดท่านหนึ่งท่านได้ตั้งเป็นเหมือนบูธขายตั๋วอย่างแท้จริงอยู่หน้าทางเข้าท่านไม่เชื้อเชิญใคร หากแต่ถ้าใครสักคนเดินมาหาและถามว่านี่คือเส้นทางประเภทใด และมันจะนำไปสู่ทางเข้าเต็นท์หรือไม่ ผู้นำทางก็จะพูดด้วยเสียงเบาๆและลับๆว่าเพื่อนเอ๋ย ไม่เคยมีเส้นทางใดเหมือนเส้นทางนี้เลย มีแต่เส้นทางนี้ที่เก่าแก่ที่สุด และเชื่อมต่อกับทางเข้าเต็นท์โดยตรง ถ้าท่านประสงค์จะเดินทางเส้นทางนี้ ท่านจะไม่ผิดหวัง แต่อย่างไรก็ตาม ท่านต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการเดินทาง โดยเหรียญทองคำระยิบระยับนี้ ท่านจะได้รับใบเสร็จมูลค่าเท่ากัน หากท่านเดินตามทางเส้นทางนี้อย่างถูกต้อง และไม่ยอมให้ใครหลอกลวง ท่านจะเข้าสู่เต็นท์ได้อย่างไม่ต้องสงสัย และนั่นคือรางวัลใหญ่ แต่ถ้าท่านหลงทางก็ยังไม่สายเกินไป เพราะด้วยใบเสร็จนี้ ท่านจะได้รับเงินที่ลงทุนไปคืนพร้อมดอกเบี้ย ดังที่ท่านเห็น ผู้นำทางนี้มีผู้มาใช้บริการมากมายทั้งใหญ่และเล็ก ไม่ใช่เพราะเส้นทาง แต่เพราะการจัดการเงินของเขาเอง ดังนั้น เขาจึงเต็มไปด้วยทองคำ เงิน และอัญมณีทุกชนิด เขาไม่ใส่ใจพระคุมแม้แต่น้อย เพราะธุรกิจของเขาคือเรื่องเงิน และผู้ที่เดินทางบนเส้นทางของเขา ก็ไม่กังวลว่าจะถึงพระคุมหรือไม่ เพราะพวกเขาถือเงินแลกเปลี่ยนไว้ในมือแล้ว ดูให้ลึกลงไปอีกเถิด ยังมีเส้นทางอื่นอีกมากมายที่มีผู้เดินทางน้อยกว่า ผู้นำทางของเส้นทางเหล่านี้ได้รับการยอมรับจากผู้นำทางหลัก เท่าที่จำเป็นเท่านั้น จึงทำให้พวกเขานั่งนิ่งเงียบอยู่ที่เส้นทางของตน หากมีผู้แสวงบุญมาเดินบนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าไม่มีผู้ใดมา พวกเขาก็ไม่เสียใจแต่อย่างใด ในแง่หนึ่ง พวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์จากเส้นทาง แต่มีกิจการต่างๆ ที่ตั้งอยู่บริเวณเส้นทางของพวกเขา เพื่อเลี้ยงตนเอง ถ้าถามพวกเขาอย่างลับๆว่า เส้นทางของคุณคือเส้นทางที่ถูกต้องหรือ พวกเขาจะตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า ถ้าไม่ใช่เส้นทางนี้ แล้วจะเป็นเส้นทางไหนอีกเล่า ดังนั้น พื้นที่เส้นทางวงนี้จึงเต็มไปด้วยผู้นำทางหลากหลายประเภท ทั้งใหญ่โต ร้องตะโกน เศร้าโศก เงียบงัน และลึกลับ นอกจากเส้นทางเดียวที่แคบที่สุดแล้ว คุณจะพบกับผู้เดินทางและผู้แสวงหาความจริงอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง แต่เพราะเส้นทางทั้งหมดถูกล้อมรั้วไว้ที่ปลายทาง ทำให้ผู้เดินทางเหล่านี้จบลงที่ด้านนอกของผ้าคลุม ไม่มีใครถึงทางเข้าเลย เพราะผู้คนที่คุณเห็นวิ่งไปนั้น มีไม่น้อยที่ต้องผิดหวังตลอดกำแพงสูงชัน กลับตัวและแสวงหาความเป็นอิสระอีกครั้ง ทุกความพยายามจึงสูญเปล่า ทั้งหมดมารวมตัวกันรอบผู้นำทางที่แจกเหรียญระยิบระยับ และดูเถิด แม้แต่ผู้นำทางคนอื่นก็ส่งผู้ช่วยของตนที่ถือถุงเงินถุงทองอย่างลับๆ มาแลกเปลี่ยนเป็นใบเสร็จด้วยกัน แต่ไม่มีใครหันไปหาผู้นำทางผู้ยากไร้ ซึ่งนั่งพักอยู่ที่ทางเข้าแห่งเส้นทางที่แคบที่สุดเลย ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงแทบไม่มีอะไรให้ทำ และหากมีใครสักคนไปหาท่าน เขาจะถูกเย้ยหยัน หรือไม่ก็ถูกผู้นำทางคนอื่นๆขัดขวางไว้ด้วยกำลัง แต่ลองมองให้ดีอีกครั้ง ดูเถิด ว่าพวกเขาได้ตั้งสายลับผู้ชำนาญมากมายไว้บนกำแพง ซึ่งจับตามองเส้นทางที่แคบและไม่มีใครเหยียบย่างเส้นนั้นอยู่ บางคนในหมู่พวกเขาพูดว่า ดูเถิด เส้นทางนั้นแท้จริงแล้วนำไปสู่ทางเข้า แต่ถ้าเส้นทางอื่นๆรอบนี้ล้วนแต่นำไปสู่กำแพงทั้งหมด ใครจะรู้ว่าเส้นทางแคบเส้นนี้จะไม่มีทางที่นำไปสู่ทางเข้าจริงๆกันเล่า ดูเถิด บัดนี้มีผู้คนมากมายเดินวนอยู่รอบกำแพงโดยจ้องมองเส้นทางแคบนั้นด้วยสายตา บรรดาผู้นำทางยังไม่ตระหนักถึงความหมายของการเดินวนเหล่านี้ แต่ความวิบัติจะเกิดแก่พวกเขาทั้งหมด หากสายลับผู้โชคดีเหล่านั้นค้นพบทิศทางที่แท้จริงของเส้นทางแคบนี้ เพราะเมื่อถึงเวลานั้น พวกเขาจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นบรรดาเส้นทางทั้งปวงจะถูกทำลาย และทำให้เท่าเทียมกับเส้นทางแคบ และผู้นำทางผู้ไม่โดดเด่นจะรวบรวมทุกคนไว้กับตน อย่าได้ประหลาดใจหากท่านได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากยอดกำแพงวงแหวน โดยเฉพาะที่พุ่งตรงไปยังบรรดาผู้นำทางที่ร้องตะโกนเสียงดังที่สุดเพราะเสียงหัวเราะนั้นมีเหตุผลอันมั่นคงอยู่ ท่านเชื่อได้แน่นอนว่า เส้นทางใหญ่ทั้งหลายจำต้องถูกถล่มด้วยเสียงหัวเราะเย้ยหยัน คำสอนและคำสัญญาอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาทั้งหมด ต้องถูกทำให้อับอาย เมื่อตัวตนของเส้นทางที่แท้จริงถูกค้นพบ ท่านสามารถเชื่อสิ่งที่ภาพจิตวิญญาณนี้กำลังสอนท่านได้ เพราะความจริงก็เป็นเช่นนี้เอง บัดนี้มีสายลับผู้มีสายตาแหลมคมจำนวนมากบนกำแพง และพวกเขาเพิ่งสำรวจเส้นทางไปได้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น อีกเพียงไม่กี่ครั้งของการสังเกตและก้าวเดิน ท่านจะเห็นว่าเส้นทางแคบนั้นจะถูกเหยียบย่ำบ่อยครั้ง ผู้ที่เดินบนเส้นทางนั้นจะไปถึงทางเข้าสู่เต็นท์โดยไม่มีข้อผิดพลาด และเมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาจะได้รับสมบัติอันยิ่งใหญ่ และนำมันไปมอบแก่แขกทุกคน เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เส้นทางอื่นๆทั้งหมดก็จะสิ้นสุดลง แขกทั้งหลายจะพากันหลั่งไหลเข้ามายังเส้นทางเหล่านั้น ทลายรั้วกั้นลง และในที่สุดก็จะมาถึงทางเข้าสู่เต็นท์จากทุกทิศทุกทาง แทบไม่ต้องอธิบายว่าเส้นทางแรกหมายถึงลำดับขั้นทางศาสนา เส้นทางที่สองหมายถึงคริสตจักรกรีก เส้นทางที่สามหมายถึงคริสตจักรโปรเตสแตนต์ เส้นทางที่สี่หมายถึงคริสตจักรอังกฤษ และเส้นทางเล็กๆอื่นๆ แสดงถึงลัทธิและนิกายที่มีความสำคัญน้อยกว่า เมื่อทราบเช่นนี้แล้ว ท่านจะเข้าใจความหมายของภาพนี้ เมื่อพินิจพิเคราะห์อย่างถ่องแท้ สิ่งที่ท่านได้เห็นในโลกแห่งจิตวิญญาณชั้นที่ 6 ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น ครั้งหน้าเป็นภาพที่ 4 และสำหรับวันนี้ก็เพียงพอแล้ว